บาลานซ์เอ็กนวัตกรรมอาหารเสริมสำหรับท่านชาย ปลอดภัย อัดแน่นด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ถั่งเช่า ไวอาก้าแห่งเทือกเขาหิมาลัย ช่วยขยายหลอดเลือด เสริมสร้างฮอร์โมนเพศชายให้มากขึ้น เพิ่มโอกาสการมีบุตร โสมเกาหลี ลดอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ เห็ดหลินจือ ยาจีนชั้นสูงฉายาเทพเจ้าแห่งชีวิต มีฤทธิ์เสริมระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย ลดความดันโลหิต โกจิเบอร์รี่ เพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน กระชายดำ สมุนไพรอีกชนิด มีสรรพคุณช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศทำให้ท่านชายฟิตปั๋ง เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มขนาดแข็งตัวได้เต็มที่ ให้คุณอึดได้ดั่งใจ ตอกย้ำความมั่นใจด้วยรีวิวจากผู้ใช้จริง
เมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดของน้องชายนะครับ ที่มันใหญ่โตขึ้นนะฮะทำให้น้องชายของเรานะครับ ตื่นตัวได้เต็มที่ดีกว่าเดิมด้วยครับ
ทาน 1 เม็ดก่อนไปปฏิบัติ 30 นาทีนะครับ มันจะช่วยทำให้คุณมั่นใจมากยิ่งขึ้นทำให้ตรงนั้นแข็งตัวได้ดียิ่งขึ้น และการมีเพศสัมพันธ์ทำให้ตรงนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ
สำหรับท่านใดที่มีปัญหาน้องชายไม่แข็งเบิ้ลรอบไม่ไหวหลังเร็วแตกไวผมแนะนำเลยครับบาลานซ์เอ็กนะครับสุดยอดยาหำแข็งแห่งปีกิน1เม็ดเย็ดคางเหลืองแน่นอนครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวช่วยนะครับทำให้ผมนะครับแข็งเร็วขึ้นนะครับกินไปแค่15นาทีนะครับแข็งมากๆเลยนะครับยังแก้ปัญหานะครับเรื่องปัญหาหลังเร็วอีกด้วยนะครับถ้าทานต่อเนื่องนะครับขนาดก็จะเพิ่มอีกด้วยนะครับ
ใช้ดีมากแม่ขอบอกแม่เยี่ยนค่ะชอบเยี่ยนแล้วผัวก็เย็ดมันมากค่ะได้ทานตัวนี้ไปค่ะ
ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.ฟิตปังด้วยโปรโมชั่นพิเศษจากราคาปกติ 1,290 บาท ลดเหลือเพียง 690 บาท ฟิตต่อเนื่องวันนี้ซื้อ 2 กล่องแถมฟรีอีก 1 กล่อง จัดส่งฟรีทั่วประเทศและบริการเก็บเงินปลายทาง